ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็วันนี้เป็น เรื่องงามยามดี เหมือนจะมีข่าวดีนะครับ เอฟ ซี ก็ คุณแม่พรทิพย์ เหมือนมีอาการ เจ็บท้องนะครับเจ็บท้องเหมือนจะคลอดลูกนะครับ เจ็บท้อง ดูนะครับ เริ่มมีอาการเบ่ง เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ นี่ครับ มีอาการเบ่งนะครับ เห็นนูนๆข้างหลังไหมครับ นี่ครับที่นูนๆนะครับ เอฟ ซี นี่นี่ เห็นไหมครับนี่ นูนๆตรง ตรงก้นนะครับ โอ้วันนี้เจ็บมันจะเจ็บแรงนะครับ คาดว่าน่าจะวันนี้แหละมั้งผมว่านะ โอ้ ดูเบ่งครับ ผู้ออกแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
เนี่ยไอ้จ๊อก เอฟ ซี มาแล้วเอาเสื้อให้ใส่มาเถอะ เอฟ ซี กูว่าเจียวเอาเสื้อให้ใส่มาเถอะ เอฟ ซี สิ
โอ้เบ่งแล้วครับโอ้โห เอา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 ใจช่วยครับ วันนี้ พี่แป้น ออกแล้วพี่แป้นดูอะพี่แป้นเบ่งแล้ว นูน
เนี่ยลูกเราเนี่ยดูดูดูมาดู นี่นี่ตัวเราโอ้ โอ้อะไรเนาะคิดแต่กับแม่เลย
<laughs>
ลูกมันตัวตัวเฮียไม่ดูตัวตัว
มันมันมันเริ่มขยับทีละนิดครับเนี่ย
เห็นไหม เห็นไหมเฮียนั่นตุ้งตุ้งในตู้นั่น
ไอเริ่มไอเริ่มต้องลงบีลงบีครับ
ไม่วันนี้กูมีเปอร์เซ็นต์ หมออีกแล้ว
บอวันนี้มัน อ๋อนี่ครับเห็น นูนๆใต้ก้นไหมครับนี่ นี่ครับ อ๋อ ไอ้เราลงบีได้นี่ โอ้โหควันอ่อนควันอ่อนควัน ควันอ่อนควัน ออกแห้งเถอะไอ้เราดงบี มาลงมาทีละนิด
เอฟซีไอซื้อกล้วยเจียงให้หน่อยกล้วยเจียง
ห้าตอนนะเนาะ
เยอะเลย
จริง
โอ้ยสร้างดีมันยากเลย
ฮะ
บดิงเปิดอะไร
มอง
เออได้เอาปิด
โอ้ออกมาแล้ว เหมือนเหมือนลูกลูกจะอ้วนนะครับ
ลูกเฟสยังวะ
โอ้ ทำไมวันนี้ออกแรงเถอะ
ลูกเฟสหรอ
ครับออกแรงครับ
นั่นควันคันอันนี้ควัน โอ้โหเอาไปฟันเลย
ออกแรงออกแรงครับ เจ็บแรงครับวันนี้เจ็บแรง
มีอาการนี้ครับไม่โอ้วันนี้ก็ยุ่ยากแล้วครับ
มีอาการตอนไหนครับควานแปน
ก็
ประมาณ
อ้ำอ้ำมีการกี่โมงครับ
ตั้งแต่สิบโมง
เออต้องถามอ้ำเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้มาผมลาแล้ว
อืม
โมงไม่ค่อยขยับ
ตั้งแต่สิบโมง อืม
พอเริ่มเที่ยงไงเริ่มบิดข้าง
อ๋อ
เริ่มเจ็บ
เริ่มเจ็บตั้งแต่สิบโมง
อืมไม่กินยา
มากินหญ้ายืนเฉยเลย ก็
เบ่งเรื่อยๆ
ส่วนมากคือช้างเขาปวดท้องนี่เขาจะขี้เป็นเหลว ขี้เป็นเหลวออกให้หมดก่อนนะครับ ขี้ออกหมดก่อนเลย สั่นครับ นั่นนี่ก็นั่นนี่ ฮะ
ขามัน ขาขามันเล็บมัน อืดละอืดเอาเบ่งอีกละอืด เบ่งเบ่ง
โอ้เฮีย อาเจียงนางกันในเฮีย
ไอ้เราเคลียร์ลูกไงกี้ตัว
เฮีย อาเจียงนางกันในเฮีย
ไอ้เราเคลียร์ไงกี้
ยังก็ยังเฉียวมาพร้อมสัตว์
ว่าลูกมันเละมันตายมันตายอยู่เยอะ ไม่รู้
แกเลยรวยแล้ว
ไม่รู้
เออ
เราต้องความลูก
โอ้มา
เรื่องความมันตายเป็นผมลูกมันตายผมไม่เป็นผม
อย่าโว้อย่าโว้ไม่ต้องโว้
เอาเราเออ ก็ไปล็อกล่องที่รับไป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  ลองนะล็อก แต่พ่อจะว่าพ่อ
มือเราต้องมือมือกลงป้ามือ
เออเออ
เฮ้ย
ไป
แม่เอ้ย
อะไรลืม
ก็ฉี่มัน
ก็แต่ว่าน้ำมือมันสีสีดำ
ก็มันฉี่ดำเลย
ว่าเทียบเพื่อยิงเราอยู่เรายิงโบเลย
ฉี่มันดำเลย
เพราะว่าเพราะว่าน้ำมือมันสีดำ
เจ้าว่าน้ำมือ
ไม่
ฉี่ดำ
แม่น้อง
ไม่น่าเขาเจ็บนานครับ
ก็แล้ว
เจ็บนาน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เอากันเอาโต
เพราะว่าเรียกเพราะว่าอันนั้นมันอันนี้นะ
โตบ่
ซาซาจะดู
แม่เอ้ย
ไม่น่าเขาเจ็บนานนะครับ
รอชุดจี้ชุดจี้รอเช็ดไปเช็ดไป
เจ็ดเลยเจ็ดเลย
เช็ดไป
ไอ้เกินไหม นี่เห็นไหมที่ว่าไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวที่เป็นเป็นน้ำมือออกมาเป็นสีดำนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ใหญ่มาก
ตัวใหญ่ครับ
โอ้ย
ปืดลงไหม
มันสมบูรณ์แรงเกินไปแล้วครับแสดงความเสียใจ สมบูรณ์แรง
ไอ้เชี่ยเพื่อนยิงเราจู
ไม่ใช่น้ำมือมันออกทุกวันเดี๋ยวมันใช้น้ำมือคิดว่าก็คิดว่าลูกลูกมันขี้มันเลย
เชือกหนึ่งนิ้ว ใช้เวลา อดหลับอดนอน
ไม่น่า
ครับต้องยาบำรุงหลายอย่าง
ไม่เท่าที่นั่นเพราะว่าน้องน้องอินดุนล่ะเท่าที่ผมวิเคราะห์นะครับเขาเจ็บนาน
เตะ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 ยุ่งกันรอดเดี๋ยวกูเตะให้กูไปกันรอดกันรอดที่
ตัวใหญ่ตัวยาว
แล้วก็สมบูรณ์ด้วยครับ
เนี่ยตัวใหญ่ตัวยาวครับ ตัวใหญ่ตัวยาว
เฮ้ยเลยเว้ย
ใหญ่ยาว
ยาว
เล็บเล็บอะไรก็สวยมากเลยนะ
นี่ว่าเรียกว่าเนาไอ้วะ
คือถ้าเนี่ย
นี่เรียกว่าเนา
ตัวผู้เขาในตอนนี้เราพูดคลั่งล่ะ
นี่นี่นี่คือคือคือไปให้ให้ให้เตี้ยเฟ่ อาเฟ่ที่ให้ไปไอ้เราเมืองสีดำนี่มันตายแล้วออกมาเรียกว่าเนาเลย อาเฟ่ล่ะไอ้โยงนี่นะ เอาไปทำ
ปั๊มอะไร
ทำออกมาเรียกว่าเนาเลยเราไป
เสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในท้อง
เป็นเป็นเอาเข็มใส่มาล้างน้ำข้างนอก
มาเอารถเข็นมา
ไม่เลย
แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ไงเนาะ สามสิบ
นะคะแม่ควานก็แสดงความเสียใจไปยัง ท่านรองด้วยนะคะ
สงสารมากค่ะเสียใจด้วยนะคะเสียใจด้วย
อย่าเอ้ยเราวาสนาเองได้มาแค่นี้เลย
ใช่ค่ะเวลาคือก็คือ สิบห้านาฬิกาสิบแปด ห้าสิบแปดนาทีนะคะเวลาที่เขาบอกมา
สายสามโมงที
รอบแรกที่แบบ
เราจูเขายิงลอยอยู่
ปกติ
อากาศเสียในก็มันเอาดิ่งเลยไง
มีช้างมันจะมีน้ำออกมาก่อนเนี่ยเป็นตุงๆออกมาก่อนก่อนจะมีช้าง
น้ำมันดำหรอ อันตราย ก็จริงกันตัวยีกันนะพี่
เต วีเมนแบบนี้
เรามานอนเฝ้า หนูได้มานอนเฝ้าเนาะ
ไงไง
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ด้วยนะคะ
คือว่าน้ำเมือกสีดำมันมีแค่น้ำเมือก
น้องตัวใหญ่และตัวยาวด้วยนะคะ
ยกบ่ได้แล้ว
สองนาที
ไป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 กับปูนยกบ่ได้แล้วผมเหยียบ
ช่วยดันช่วยดันดันรถ
อันนี้ก็จะเอาน้องไป
เอาน้องไปล้างนะคะตอนนี้
ล้างตัวล้างอะไรเนาะออกนะคะ
นี่นางเอ้ยไหม เพราะว่าให้ยูมาหน่อยกูจะไปเราเราเนี่ยไปดูรถ
ลุงไม้ถ่ายเยอะเลยบอก
ไอ้ปากแค่
อะไรกับบึ้น
น้ำมันไป
กูบนเนี่ยกับบึ้น
เนาะเนี่ยมันสมบูรณ์จริงๆนะนี่
มันใหญ่ครับใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลย
เออ
ควานไม้แล้วก็ควานเปียวแล้วก็ควานฟางช้างสุดนะคะควานแป้น
มันน่าจะนี่มันขาดก่อนนี่มันถึงตาย
ไม่เฮีย
เพราะมันแตกก่อน
ก็ได้มาช่วยนะคะ
เฮียครับ
น้ำคราบมันแตกออกแตกก่อน
เฮียพอเราเห็นว่าน้ำเมืองมันใช่น้ำเมืองเฮีย
สมัครน้ำ สมัครสำลักอยู่ครับสำลัก
วันนั้นที่ว่าหนูมาส่งกล้วยเฮียบอกให้หนูมาดูไอ้น้ำดำๆอ่ะ
อืมไอ้ดำๆมันน่ะที่เถียงกับแป้น
อุ้ยลาเอ้ยไหม
ที่ที่เฮียบอก
เออเถียงกับแป้นมัน
เพราะว่าขี้มันเลยเฮียว่ามันอันนั้นมัน
ว่าไม่ให้ขี้มัน
เนี่ยแต่ว่าคนภาคใต้ภาคใต้มีอย่างนี้เลยเฮีย ว่ามันอันนั้นผมว่า เมื่อมันเนี่ยผมบอกอาเพ่ว่าน้ำน้ำเมืองสีดำน่ะเพ่มาตายแล้วเบื้องเล็บมันเอาออกมา
ก็ ก็ไม่อยากให้เกิดแล้วครับ ภาพอย่างนี้
เนี่ยเพ่ว่ามาออกมาคือเลยอาเพ่เห็นแล้วอยู่ภาคใต้
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
อู้ไหม
กว่าเราจะได้ลูกช้างเชือกหนึ่งนี่ โอ้
นี่เราไปออกง่ายเนาะ
เราเสียระยะเวลา หลายวัน เป็นปีนะครับ ก็เราออกมาอย่างนี้ก็ นี่ครับ เขาเรียกว่าความรู้สึกของควานช้างนะครับ เราต้อง ไม่อยากให้เกิดเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้าง ที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ